สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของจันทาวรแก้วหลวงคำและก็ทักทายไปอย่างทุกที่ทุกทางที่คลิปของผมจะไปถึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา
แปดหกสามสี่เก้า
แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีในขณะที่ผมบันทึกคลิปอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็สวัสดีตอนเช้า เพราะว่ายังเป็นตอนเช้าอยู่นะครับ มาพบกันวันนี้ก็มีทิปดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเช่นเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไป ตัด เสียงร้อง นะครับ ก็คือทำคาราโอเกะนั่นแหละนะครับ จาก เอ็ม พี สาม ที่มีเสียงเพลงทั้งสองข้างนะครับ ถ้าพูดถึงการตัดเสียงร้องแบบนี้ก็จะมีหลายๆวิธีนะครับ เพื่อนๆบางคนก็จะใช้ Splitter จี ยู ไอ หรือถ้าเป็น อยู่ในสมาร์ทโฟน ในระบบปฏิบัติการ Android ก็จะใช้ Song Splitter ถ้าเป็นออนไลน์ก็จะใช้ Melody เอ็ม แอล หรือแม้กระทั่ง Remove Vocal นะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไปทำแบบออนไลน์เหมือนกันนะครับ เว็บไซต์ที่ผมจะพาไปทำก็คือ moises dot เอ ไอ นะครับ moises dot เอ ไอ นอกจากจะใช้ในเว็บไซต์ เขายังมีแอปพลิเคชันทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และก็ Android Moises เอ ไอ มีทั้งใช้ฟรีและไม่ฟรี แต่ค่า default ของเขาก็จะฟรีนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อ ฟรีในที่นี้เราจะสามารถตัด backing track หรือคาราโอเกะที่มีเสียงเพลง เอ็ม พี สาม ทั้งสองข้างนั้นได้ ห้า เพลงต่อเดือน ถ้าเกินกว่านั้นเขาก็จะให้เราซื้อนะครับ ข้อจำกัดสำหรับฟรี ก็คือจะเพิ่มคีย์หรือลดคีย์ไม่ได้มาก จะเพิ่มหรือลดได้อย่างละหนึ่งคีย์ก็คือลดไม่เกินหนึ่งคีย์เพิ่มไม่เกินหนึ่งคีย์แต่ถ้าเราซื้อเขาก็จะตัดข้อจำกัดตรงนี้ออกไป ให้เราใช้เพิ่มหรือลดคีย์ได้ตามใจของเรานั่นเอง พิเศษอีกอย่างหนึ่งของเวอร์ชั่นที่ไม่ฟรีก็คือเราซื้อแล้ว เราสามารถที่จะตัดเสียงร้อง แต่เอาเสียงประสานเก็บไว้ได้ด้วยนะครับ ก็คือ เราตัดเสียงร้องหลักๆออกไป เอาไว้แต่เสียงคอรัสนั่นเองนะครับ การซื้อก็มีตั้งแต่รายเดือนหรือรายปีนะครับ แล้วแต่เราจะตัดสินใจซื้อแบบไหนสำหรับราคาอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ ผมหาข้อมูลได้จาก Play Store นะครับ ส่วน App Store ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ iPhone ผมก็เลยหาได้แค่ข้อมูลใน Google Play สำหรับรายเดือนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือน สำหรับรายปีอยู่ที่ เก ก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อปี ก็เลือกเอาตามความเหมาะสมนะครับ แต่จะเป็นแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ก็ต้องซื้อเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราเอาบัญชีที่เราซื้อจาก Play Store หรือ App Store มา Sign in เข้ากับเว็บไซต์ moises dot A I ที่เราจะตัดในเบราว์เซอร์ เราก็สามารถใช้ได้แล้วครับ พร้อมแล้ว ไปกันเลยนะครับ ผมก็ขอกด Windows M ไปที่ Desktop ก่อน
เดสก์ท็อปหนึ่ง of สามสิบสิบ
จากนั้นให้เพื่อนๆไปที่เบราว์เซอร์ที่เพื่อนๆใช้บ่อยที่สุดนะครับ ส่วนผมใช้ Google Chrome ผมก็ไป Google Chrome ครับ
G Google Chrome of สามสิบสิบ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ใช้เบราว์เซอร์เดียวกันนะครับ จะได้ทำตามผมง่ายๆนะครับ Enter เข้าไป
ไทย Google Chrome Toolbar ที่อยู่และแท็บค้นหา Edit Auto Complete Control L L
Google Chrome ของผมก็เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่เป็นภาษาไทยก็ไปเปลี่ยนเมนูให้เป็นภาษาไทยเหมือนผมก็ได้นะครับ จะได้ทำตามผมแบบง่ายๆเหมือนกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็ให้พิมพ์ตามผมนะครับ moises dot A I นะครับ M
M
M นี่คือ M ไม้นะครับ M มอม้า นี่แหละครับ O Oscar
O
I India
I
S Sierra E Echo
E
S Sierra อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ dot
dot
A I นะครับ A Alpha I India
I
เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้ Enter เข้าไปเลยครับ
Off dot A I C D I off C O F ขอด E เครื่องมือตัดเสียง E I off F graph C off A I off F บัตคอมโควีเจอบัตคอมโค
ผมก็กด Ctrl ให้เขาเงียบก่อนนะครับ เราลองมาสำรวจดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ผมก็กด Ctrl Home ไปที่หัวข้อเว็บก่อนนะครับ
ออฟได้เลือกให้เป็นแอปด้านการพัฒนาอุปยอดเยี่ยมแท็บ บี สอง
อ่า จากนั้นเราก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ
เรียนรู้เพิ่มเติม
เรียนรู้เพิ่มเติม
บัตคำ
Button
กราฟิกออฟ เอ ไอ ออฟแอปบัตคำโควีเจอบัตคำโคสามารถเลือกดิสเพย์แอปบล็อกเข้าสู่ระบบ
ก็จะมีเข้าสู่ระบบนะครับ
ลงชื่อสมัคร
ลงชื่อสมัครนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ Enter ตรงที่เข้าสู่ระบบเลยนะครับ เพื่อความง่าย
เข้าสู่ระบบ
Enter เข้าไปครับ
Off dot A I P M O X Passion Power by I บัตคำยังไม่ได้เป็นสมาชิกใช่ไหม
เมื่อ Enter เข้ามาแล้ว ถ้าเพื่อนๆเข้าสู่ระบบไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เขาก็จะจำนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ระบบให้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะครับ ให้เลื่อนลงมาครับ
เข้าสู่ระบบด้วย
เข้าสู่ระบบด้วย
บัตรเข้ากราฟิก Google
Google นะครับ มีอีกไหม
บัตรเข้ากราฟิก Facebook
Facebook มีอีกไหม
บัตรเข้ากราฟิก Apple
Apple มีอีกไหม
บัตรเข้ากราฟิก Twitter
Twitter คงมีประมาณนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกใช้เข้าสู่ระบบด้วย Google เลยนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนกลับขึ้นไปข้างบนนะครับ
บัตรเข้าบัตร กราฟิกเฟซบุ๊ก button กราฟิก Google
เมื่อเจอ Google แล้วให้ Enter ได้เลยครับ
ไม่ระบุชื่อ Google Chrome Chrome Blank Off dot A I Matthew and Audio Extraction Power by
อ่าเขาก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับให้เราเลื่อนลูกศรลงมา
Hey
Playlist
button ใหม่
ใหม่
Button demo ไทย
อันนี้ผมเคยเข้ามาแล้วนะครับเขาก็ เข้าให้แบบอัตโนมัติส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ Enter แล้วเขายังไม่เข้ามาอย่างนี้ ก็ให้เพื่อนๆไปเลือกบัญชีของเพื่อนๆนะครับเพื่อความง่ายขอให้เพื่อนๆลงชื่อเข้าสู่ Google ในเบราว์เซอร์นั้นๆด้วยนะครับจะได้ ง่ายขึ้นนะครับก่อนที่เราจะไป ตัดคาราโอเกะกันนะครับผมก็จะให้ฟังต้นฉบับเพลงที่ผมจะตัดก่อนนะครับไปฟังลองดูนะครับว่าต้นฉบับเขาเป็นยังไงนะครับ
โทรดูหลายอ้ายอย่าว่า น้องเด้อ ย้อนบ่เจอ หลายวันคิดฮอดหลาย เห็นเบอร์โทรขึ้นจอ
ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ
รับแน่เถาะอย่าทำใจ
สำหรับเสียงร้องของเขาทีนี้เราจะมาตัดกันนะครับให้เรากดตัว B Bravo นะครับเว็บนี้หลักๆแล้วจะใช้ตัว B Bravo เป็นที่ควบคุมนะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆก็ต้องเลื่อนลูกศรเอาซึ่งผมว่ามันช้านะครับให้กดตัว B Bravo มาหาคำว่าติดตามการแยกนะครับ
Button จันทาวรโหมด button ติดตามการแยก button
เมื่อเจอแล้ว Enter ครับ เมื่อ Enter มาแล้วให้กดตัว B Bravo ต่อไปเลยครับ
ส่งแพ็คของคุณ button
ส่งแท็กของคุณ
เหลือสองแสนห้าในเดือนนี้ button
อันนี้ของผมเคยตัดมาแล้วก็เหลือสองเพลงแค่นั้นนะครับส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่เคย จะมีห้าเพลงนะครับถ้ายังไม่ซื้อถ้าซื้อก็จะไม่จำกัดนะครับมีรายเดือนรายปีนะครับกดตัว B ไปต่อนะครับ
ลิมิตสองไอจากไฟล์ของคุณ button นาเว
จากไฟล์ของคุณ
จาก ยู อาร์ แอล button
จากลิงก์ ยู อาร์ แอล ตรงนี้เราสามารถที่จะเอาลิงก์ ของเพลงนั้นๆนะครับ มาวางแล้วก็ทำการ ตัดได้เลยนะครับอาจจะมีเว็บไซต์อะไรผมไม่รู้นะครับแต่เว็บไซต์ดังๆ YouTube ทำได้แน่นอนนะครับเมื่อเรากดตัว B มาถึงตรงนี้ให้เราเลื่อนลูกศรลงมาครับคราวนี้
ออฟวันไฟล์ของคุณที่นี่หรือเรียกดู
ตรงนี้แหละครับ ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ลิมิตออฟวันไฟล์ของคุณที่นี่หรือเรียกดู
วางไฟล์ของคุณที่นี่หรือเรียกดูนะครับตรงนี้ให้ Enter เข้าไปนะครับ
วันไฟล์ Open ดับไฟล์โคนไฟล์โคนคอมโบบ็อกซ์
เขาก็จะ Open ไฟล์นะครับให้เราไปเลือกไฟล์ในเครื่องของเรานะครับอันนี้ ผมก็ ขอเอาไฟล์ในเครื่องนะครับ ก็กด Shift Tab มา
ไอคลิปวิดีเอ็มสลิปคีโอดอทสี่เจ็ดหนึ่งออฟแอ
อันนี้ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับ บางทีไฟล์เพื่อนๆอาจจะอยู่ไม่เหมือนกันกับผมนะครับ ผมก็จะเอา
โทรดูหลายว่าแอนชยาดา ดอท เอ็ม พี สาม แอออฟแอ
โทรดูหลายอ้ายอย่าว่านะครับ ของแอนชยดานะครับ ผมก็ Enter
วันไฟของคุณที่นี่หรือเรียกดู ออฟ ดอท เอ ไอ แมทที แอนออดิโอ แคชชั่นพาวเวอร์ บาย ไอ Google Chrome
เมื่อ Enter เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดแท็บไปทีหนึ่งนะครับ
ออฟ ดอท เอ ไอ แมทที แอนออดิโอแคชชั่นพาวเวอร์ บาย ไอ ด็อกคิวเมนต์โทรดูหลายว่าแอน
เขาก็จะมาชื่อเพลงเพลงนั้นๆนะครับ แล้วให้เรากดตัว B ไปหาคำว่าถัดไปได้เลยครับ
ขาไปบัตรคำ
แล้ว Enter ครับ
ขาไปบัตรคำ
เมื่อ Enter มาแล้วให้กด Ctrl Home ไปนะครับ
บัตรคำรัฟวีออฟเอไอ
ทีนี้ให้เราเลือกแท็กที่เราต้องการจะตัดนะครับ อาจจะมีสี่แท็กหรือห้าแท็ก ห้าแท็กนี้ต้องซื้อนะครับ ส่วนสี่แท็กที่ค่า default ของเขาอาจจะมีแท็กอะไรบ้าง บางทีอาจจะมีกลองเบสกีตาร์เสียงร้องอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยตัด ผมก็จะตัดแค่สองแท็กก็คือเสียงร้องกับดนตรีประมาณสองอันนี้นะครับ ผมจะตัดนะครับ กดตัว B Bravo มาครับ
บัตรคำจันทาวรแก้วคำบัตรคำ
กดลงมาเรื่อยๆครับ
บัตรคำเลือกชนิดการแยกบัตรคำ
เลือกชนิดการแยกนะครับ กดตัว B ไปครับ
เสียงร้องกลองเบสอื่นสี่แท็กบัตรคำ
อันนี้คือค่า default ของเขานะครับ
เสียงร้องดนตรีบรรเลงสองแท็กบัตรคำ
นี่ครับ เสียงร้องดนตรีบรรเลงนะครับสองแท็ก ผมก็จะเลือกเอาตรงนี้นะครับ Enter เข้าไป เมื่อ Enter เข้าไปแล้ว ให้กดตัว B Bravo ไปหาคำว่า Upload ครับ
เสียงร้อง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 กองหน้าบัตรบัตรคำ
เมื่อเจอ Upload แล้ว Enter ครับ
Creating ค่ะศูนย์เปอร์เซ็นต์โหมด
เขาก็จะบอกว่ากำลังอัปโหลดนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเขาอัปโหลดเสร็จแล้ว ง่ายๆครับ กด Ctrl Home ไป
บัตร
ให้เรากดตัว B มาหาชื่อเพลงนะครับ ที่เพื่อนๆกำลังตัดอยู่นะครับ ส่วนผมโทรดูหลายอ้ายอย่าว่านะครับ ผมก็กดตัว B Bravo มา
บัตรจันทาโหมดบัตรติดตามการมาเตอร์แท็กเพลงคำบัตรแยกแท็กบัตรแท็กที่ใหม่บัตรคำเดโมทาบัตรคำเรียนรู้เพิ่มติดตามการแยกมาเตอร์แท็กบัตรโทรดูหลายบัตรคำโทรดูหลายอย่าว่าแอนชยาดาสองแท็กบัตรคำนาเวท
Available ก็แสดงว่าเขายังตัดไม่เสร็จนะครับ เลื่อนลงมา
บัตรคำนาเวทสองแท็ก
นี่ ก็คือถ้าเขาเสร็จแล้วเขาจะไม่มี available นะครับ ก็รอต่อไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับอินเทอร์เน็ต และก็ขึ้นกับไฟล์เพลงของเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่ามีความใหญ่หรือเล็กนะครับ ยิ่งถ้าเพื่อนๆเอา ยู อาร์ แอล มาวางแล้วตัดนะครับ ยิ่งจะนานนะครับ เพราะว่าเขาจะดึงจากอินเทอร์เน็ตมาอีกทีหนึ่งนะครับ สู้ไฟล์ในเครื่องไม่ได้ ไฟล์ในเครื่องนี่ อาจจะไม่ช้าเท่าไหร่นะครับ
Button สองแท็บ
เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเขาเสร็จแล้วเราก็เลื่อนลูกศรกลับขึ้นไปข้างบนนะครับ หาชื่อเพลง
Button โทรดูหลายอย่าว่าแอนชยาดา
โทดูหลายอายาว่าหรือเป็นเพลงอื่นๆที่เพื่อนๆใช้ในการตัดนะครับ แล้ว Enter เข้าไปครับ
โทรดูหลายอย่าว่าแอนชยาดาสองแท็บ Button
แล้วให้เพื่อนๆกดตัว B ลงมาหาคำว่า S นะครับ เพื่อเป็นจุดสังเกตนะครับ
Button บัตออกดาวน์โหลดค่า M บัต M button
เขาก็จะมาสุดอยู่ตรงที่ S นี่แหละครับ เพื่อเป็นจุดสังเกต ถ้าเรากดไปต่อเขาก็จะบอกว่า
โน button
no next แล้วครับ แล้วให้เราเลื่อนลูกศรมาหาคำว่า vocal
Walk off
vocal นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา
ซิงเกอร์สุด
Seeder ศูนย์นะครับ enter ตรงนี้
ซิงเกอร์สุด
แล้วให้กดลูกศรล่างลงมา ให้เขาบอกว่า minu ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือจะกด page down ลงมาก็ได้นะครับ ผมขอกด page down นะครับ เพื่อความรวดเร็ว
มินิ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 สี่หกมินิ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 สี่สิบมินิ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 
เมื่อเขาถึง ห้าสิบ เขาจะหยุดให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วกด Escape ออกมา เมื่อกด Escape ออกมาแล้วนะครับ ให้เรากด Ctrl Home
Button กราฟิกออฟไอ
แล้วให้กดตัว B ไปหาคำว่า Caret นะครับ เพื่อทำการฟังดูว่าเขาตัดได้ดีหรือเปล่า เราฟังก่อนค่อยดาวน์โหลดก็ได้นะครับ กดตัว B ลงมาครับ
Button บัตออกจากดาวน์โหลดบัตคาเรตกราฟิก button
ฟังลองดูนะครับ ว่าเป็นยังไงผมก็ทำการหยุดไว้นะครับ วิธีเล่นเมื่อเรากดตัว B มาหาคำว่า
Button กราฟิกคาเรตไร
Caret Light แล้วนะครับ ให้เรากด Enter เพื่อเล่น แล้วก็กด Enter อีกทีเพื่อหยุดนะครับ ก็จะประมาณนี้วิธีการตัดคาราโอเกะ ทีนี้เราจะดาวน์โหลดได้ยังไงนะครับ ให้เรากด Ctrl Home
บัต
แล้วกดตัว B มาหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ
Button จันทาวร button ออกจากคาเพลง button ดาวน์โหลด button
ดาวน์โหลดนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ใน
คาเรตกราฟิก button
Caret Light อยู่แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลูกศรกลับไปข้างบน
Button ดาวน์โหลด
ก็จะเจอดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้ Enter เมื่อ Enter แล้วเขาก็จะให้เลือกไฟล์ในการดาวน์โหลดนะครับ
ลิมิตสายให้ button เอ็ม พี สาม
เอ็ม พี สาม นะครับ
Button อาร์เอ็ม ซี
เอ็ม ซี เอ
Button
เว็บ ผมขอเลือก เอ็ม พี สาม นะครับ
บัตบัตเอ็ม พี สาม
เอ็ม พี สาม Enter
อาร์เ
แล้วให้เรากดตัว B ไปหาคำว่า Download Mix นะครับ
เอ็ม ซี button เล็บ ดาวน์โหลดบัตร
เมื่อเจอดาวน์โหลด mix แล้ว Enter นะครับ แต่ก่อนที่จะ Enter นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆไปสำรวจสักนิดหนึ่งเลื่อนกลับขึ้นไปข้างบน
มิกซิ
mix เสียง
ดาวน์โหลดทั้งหมด
ดาวน์โหลดทั้งหมด ถ้าเรากดดาวน์โหลดทั้งหมดนี้นะครับ เราก็จะได้เสียงร้อง เสียงดนตรี metronome นะครับมาด้วยนะครับ แต่ผมต้องการที่จะโหลดแค่ Sound คือ backing track หรือคาราโอเกะนี่แหละครับ ผมไม่ต้องการอย่างอื่น ผมก็กดตัว B มาหาคำว่า
ดาวน์โหลดบัตร
Download Mix นะครับ Enter เมื่อ Enter มาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เบราว์เซอร์เป็นตัวดาวน์โหลดอยู่แล้ว เขาก็จะทำการดาวน์โหลดให้แบบอัตโนมัตินะครับ แต่ผมใช้ ไอ ดี เอ็ม ผมก็ต้อง Alt Tab ไปหาคำว่าข้อมูลการดาวน์โหลดนะครับ
ข้อมูลการดาวน์โหลดไฟล์สามสิบ
ข้อมูลการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ผมก็จะ ดาวน์โหลดไฟล์นี้นะครับ
ดาวน์โหลดเริ่มดาวน์โหลดบัตรข้อหักดาวน์หลัก
เริ่มดาวน์โหลดนะครับ ผมก็กด Space Bar ไป
สปอต ดอท เอ ไอ แม็กพีแอน
เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Alt เอฟ โฟร์ ออกมาได้เลย
เดสก์ท็อปหนึ่งออฟสามสิบสิบ
ผมก็จะไปตรวจดูนะครับว่าเขาดาวน์โหลดมาหรือเปล่า เข้าไปใน user folder หรือเพื่อนๆจะเข้าไปใน This พี ซี ก็ได้นะครับ ผมเข้าไปใน user folder นะครับ
แอดมินไอควีดอทพีเอฟดอทสิบ
แล้วก็ไปหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ
บีเดบีดอทเอฟบีดาวเจ็ดออฟ
เมื่อเจอดาวน์โหลดแล้ว enter เข้าไปครับ
ไอควีพีสองโอศูนย์
เมื่อ enter เข้ามา ถ้าเพื่อนๆใช้เบราว์เซอร์ Chrome หรือ Microsoft Edge ในการดาวน์โหลดนะครับ เขาก็จะอยู่โฟลเดอร์นี้เลย แต่ผมใช้ ไอ ดี เอ็ม หรือ Internet Download Manager ในการดาวน์โหลดนะครับ ผมก็ต้องไปหาคำว่า Music นะครับ
เอ็ม บี สิบสามเก้า
เจอ Music แล้ว Enter เข้าไปครับ
ไอ
แล้วมาดู
สี่เจ็ดโทรดูลายาว่าแอนชลาดาเอ็มพีสามไอโฟสี่เจ็ดหนึ่งออฟหนึ่ง
เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับ โทรดูหลายอายาว่านะครับ เราก็ได้ตัดคาราโอเกะอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ผมก็ต้องไปแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้า และเจอแต่สิ่งดีๆ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ